มาครับทุกคนวันนี้มารีวิวคอร์สที่ผมจะปล่อยเร็วๆนี้นะ ก็อันนี้เรียนฟรีเนาะมีทั้งหมด 5 เรื่องนะครับ Getting Start Select Filter Join Aggregate Function อันนี้คือมันจะเป็นคอร์สที่เราไม่ได้มาเรียนกันแค่ 1 นาทีเหมือนที่ผมปล่อยทุกวันแล้วนะ ก็จะเป็นคอร์สแบบนี้ แล้วก็แต่ละบทเนี่ยจะมี quiz ให้ทุกคนทำนะครับ มีโจทย์ตัวอย่างด้วย ซึ่ง วันนี้เรามาลองทำกันดูเล่นๆนะก็คำถามมันจะไม่ยากนะเน้นแบบว่าเช็คความเข้าใจเนาะซึ่งสมมติถ้าเราตอบผิดมันก็จะขึ้นอย่างนี้ ถ้าแบบตอบผิดก็จะขึ้นอย่างนี้ อันนี้ผมเดาไปก่อนนะแล้วสุดท้ายมันก็จะบอกสกอร์รวมนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่ถึง8เนี่ย ก็แนะนำให้กลับไปเรียนซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ ก็ประมาณนี้ ใครสนใจก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ